สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee Gartoon Handicrafts กลับมาเจอกันนะคะในคลิปเคสยาดมนี่เลย วันนี้จะมีความดอกนิดนึงฟรุ้งฟริ้งนะคะ ดอกทิวลิปละกันเนาะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของอุปกรณ์นะคะ ตัวนี้นะตัวอย่างที่วีถักอยู่ตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นเคสยาดมขนาด 40 กรัมนะคะ ตัวนี้เป็น 40 กรัมนะ สามารถถักกันได้นะคะ ถ้าใครอยากได้เล็กกว่านี้เป็น 25 กรัมก็ปรับในส่วนของเข็มหรือน้ำหนักมือนะ เข็มถักจะปรับให้เล็กลงก็ได้นะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนในส่วนของน้ำหนักมือของเราให้ดึงแน่นขึ้น เข็มที่ใช้คู่กันนะคะ บีใช้เป็นเบอร์ 4/0 นะ เป็น 4/0 หรือ 2.5 มิล เลข 2 มันไม่เห็นแล้วนะคะ ไหมที่ใช้นะ บีใช้เป็นไหมคอตตอนซอฟนะคะ เป็นคอตตอนซอฟสีหลักๆในคลิปจะเป็นสีขาว แล้วก็ตัดด้วยดอกสีชมพู แล้วก็ใบสีเขียวนะ ใช้แค่ 3 แบบนี้เลยนะคะ ส่วนใครชอบโทนสีไหนสามารถเปลี่ยนเองได้เลยนะ เปลี่ยนตามใจชอบได้เลย สำหรับใครนะคะที่เข้ามาใหม่ฝากนะคะ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เราจะได้เจอกันบ่อยๆในคลิปถัดไป ทีนี้ก็เดี๋ยวเข้าไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ไปกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มแถวที่ 1 กันเลยนะ แถวที่ 1 นะคะ ให้ขึ้นก้นหอยทั้งหมด 6x ด้วยกัน เดี๋ยวเราขึ้นก้นหอยไปก่อนนะ 6x 1 2 3 4 5 และ 6 ได้ 6x เรียบร้อยนะคะ ดึงให้แน่น แล้วก็ 4 ชิ้นงานก็คือจบแถว อันนี้ขอให้จบเป็นแถวนะคะ ดึงให้แน่นหน่อยนะ พอได้แล้วถักโซ่ 1 โซ่ไปในแถวที่ 2 แถวที่ 2 ให้ถัก V นะคะ ถัก V ลงไป ทั้งหมด 6 ครั้ง เริ่มช่องแรกเลยนะคะ ถัก V ครั้งที่ 1 ถัก V ครั้งที่ 2 V ครั้งที่ 3 V ครั้งที่ 4 คุณครกหลบไปคุณครก V ครั้งที่ 5 และ V ครั้งที่ 6 พอเรียบร้อยนะคะ เราก็จะจบแถวที่ 2 4 ชิ้นงานก็จะเป็นวงแบบนี้ละ แล้วก็ขึ้นโซ่ 1 ครั้งไปในแถวที่ 3 ต่อเลยนะคะ แถวที่ 3 จะเป็น XV ถัก X ถัก V สลับกันไปนะ ถัก X 1 ครั้ง ถัก V 1 ครั้ง นับเป็น XV ครั้งที่ 1 ถัก X ถัก V ครั้งที่ 2 วนไปเลย ได้ครบแล้วนะคะ XV ทั้งหมด 6 ครั้งด้วยกัน เดี๋ยวไปกันที่แถวที่ 4 ต่อ แถวที่ 4 ถัก 2XV ถัก 2XV ทั้งหมด 6 ครั้ง ถักไป X 1 ครั้ง X 2 ครั้ง แล้วก็ถัก V นะคะ เราก็จะได้ 2XV ครั้งที่ 1 ออกมา ถัก X ถัก X และถัก V ครั้งที่ 2 X X V ครั้งที่ 3 ได้มาแล้ว 6 ครั้งด้วยกัน ปิดจบแถวนะคะ C แล้วก็ขึ้นโซ่ 1 ครั้งในแถวที่ 5 กันต่อ แถวที่ 5 ถัก 3XV ถัก 3XV ทั้งหมด 6 ครั้งด้วยกัน 1 2 3 x แล้วก็ v ครั้งที่ 1 1 2 3 v ครั้งที่ 2 1 2 3 v ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 6 พอได้ครบเรียบร้อยปิดจบชิ้นงาน ไปกันต่อในแถวที่ 6 นะคะ แถวที่ 6 ให้ถัก x ในโซ่หลังนะ ถัก x โซ่หลังก็คือจิ้มตรงนี้ ถัก x ไปเลยนะคะ ช่องละ1ครั้ง 1 ครั้งนั่นเองนะ จิ้มไป 1 จิ้มตรงนี้ ให้4ชิ้นงานแล้วขึ้นโซ่1ครั้ง ไปกันต่อที่แถวที่7และแถวที่8นะคะ แถวที่7และแถวที่8ให้ถัก 30x นะ แถวละ 30x ในแถวที่7และแถวที่8นะคะ ถักวนไปเลยนะ ตรงนี้เดี๋ยวจะขอตัดข้ามไปเลยนะคะ เนื่องจากว่ามันถักวนเฉยๆเนาะ ช่องละ1ครั้ง 1 ครั้ง เดี๋ยวมาเจอกันตอนถักแถวที่8เสร็จแล้วนะคะ แถวที่8นะคะ พอแถวที่8ถักเสร็จแล้วนะ ให้ซีชิ้นงาน แล้วก็ จบแถวไปก่อนนะคะ ตัดไหมได้เลย เราจะไปต่อกันในแถวที่9นะ แถวที่9บีจะใช้เป็นไหมสีเขียวนะคะ เราจะแทงลงตรงนี้ ขึ้นโซ่ทั้งหมด4โซ่ ขึ้นโซ่4โซ่นะ 2 3 1 2 3 และ 4 พอได้4โซ่เรียบร้อยนะคะเราจะถัก F ลงตรงนี้อีก1ครั้ง ถัก F นะ ได้แล้วนะคะ1ครั้ง เสร็จแล้วนับไป2ช่อง 1 2 ถัก F ลงในช่องที่3 1ครั้ง คั่นด้วยโซ่1โซ่นะคะแล้วก็ถัก F ลงที่เดิม ข้ามไปอีก2ช่อง 1 2 จิ้มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมา คั่นด้วยโซ่1ครั้งจิ้มลงที่เดิม ทำแบบนี้นะคะจนครบรอบชิ้นงานนะ ตัวสุดท้ายนะคะพอ ครบแล้วนะให้เรามาซีชิ้นงานเข้ากับตรงนี้นับขึ้นมา1 2 3 ซีชิ้นงานได้เลย ตัดไหมนะคะเดี๋ยวเราจะมาต่อเลยนะต่อกันที่สีชมพู ให้ดอกเป็นสีชมพูนะคะหรือว่าใครอยากให้เป็นดอกกุหลาบก็เปลี่ยนเป็นสีแดงได้นะ สวยขึ้น อีกนะคะสวยคนละแบบเนาะ ให้ขึ้นโซ่ตรงนี้นะ ขึ้นโซ่ไปทั้งหมด4โซ่เหมือนกันนะคะ1 2 3และ4ในช่องแรกนี้นะเราจะพัน ลงไปทั้งหมด4ครั้งนะคะ ปลด2ครั้งที่1พัน จิ้มลงไปดึงขึ้นมา ปลด2ครั้งที่2พัน จิ้มลงไปดึงขึ้นมาปลด2ครั้งที่3พัน จิ้มขึ้นมา ปลด2ครั้งที่4แล้วก็รวบให้หมดเลยนะคะพอรวบหมดแล้วถักไป2โซ่1 2ทีนี้ช่องต่อไปเราจะลง5ครั้งนะพัน จิ้มเกี่ยวไหมขึ้นมาปลด2ครั้งที่1พันจิ้มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมา ปลด2ครั้งที่2พัน จิ้มเกี่ยวไหมขึ้นมา ปลด2ครั้งที่3พัน จิ้มเกี่ยวไหมขึ้นมาปลดออกอีก2ครั้งที่4พันจิ้มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมา ปลดอีก2ครั้งที่5แล้วก็รวบออกไปให้หมด ถักโซ่2โซ่1 2พันจิ้มเกี่ยวปลด2 3 4และ5แล้วก็1 2 อย่าลืมนะคะจิ้ม รอบละ5ครั้งนะ 3 4 5 1 2จะครบแล้วนะคะ แล้วก็ถักโซ่2โซ่ แล้วก็4ชิ้นงาน เรียบร้อยทีนี้ก็กลับไปใช้สีขาวเหมือนเดิม เราได้ดอกมาแล้วนะ เราจะถักสีขาวเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเราจะลงตรงนี้นะตรงช่องนี้เลย ถักไป 2x นะคะ 1 2ตรงที่โซ่หลักอีกครั้งหนึ่ง3แล้วก็ถักลงช่อง1 2ตรงดอก1ครั้ง3 1 2 3ของเราจะได้ 30x เหมือนเดิมนะคะเมื่อกี้แถวที่8นะ8 9 10แถวนี้แถวที่11แล้วนะคะ ครบแล้วก็4ชิ้นงาน ขึ้นโซ่1ครั้ง ถักไปอีกนะคะนี่แถวที่11ละแถวที่12และ13ถักไปอีก2แถวด้วยกัน แถวละ 30x นะ แถวที่12ครบแล้ว ไปที่แถวที่13ต่อ เดี๋ยวพอถึงแถวนี้นะ พอแถวนี้เสร็จเราจะทดลองใส่ไปกับเคสใส่ไปกับยาดมเราก่อนนะคะ ดูว่ามันพอดีไหมนะ ว่ามันต้องเพิ่มแถวหรือลดแถวตรงไหนนะคะ จะได้ปรับแก้ได้ แถวที่13ปิดจบแถวก่อนนะคะ แล้วก็หายาดมของเรามา ยาดมก่อนนะ ลองใส่ยาดมเข้าไปนะคะ โอเคเลย ไม่ให้เกินขอบนี้นะ มันจะได้สวยตรง ในส่วนของตัวเคสด้านล่างนะคะ แถวที่14เราก็จะซีชิ้นงานนะ ตัดขอบชิ้นงานนิดนึง จิ้ม ดึงผ่าน จิ้ม ดึงผ่านแบบนี้ ตัวแพทเทิร์นนะคะ เดี๋ยวจะเขียนโน้ตไว้ให้ด้วยนะ จะได้เข้าใจง่าย ครบเรียบร้อยก็ไว้ปลายไหมสำหรับเก็บชิ้นงานนะคะ ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้ว หยิบยาดมมาลองใส่ดูนะ พอดีเลยสวยงามนะคะ ส่วนของฝาใช้ pattern เดียวกันเลยนะคะ ใช้ pattern เดียวกับส่วนของตัวเลย แต่เราจะถักไปแค่ถึงแถวที่ 9 เนาะ <coughs> ก็จะเป็นแถวที่ 1 ถึงแถวที่ 6 ใช่ไหมคะ 7 7 8 9 ก็จะเป็นแบบ X หมดเลยนะ แล้วก็ C ขอบเขานิดนึง ใส่ให้เข้ากัน สีนะคะ โทนสีนี่เราสามารถปรับได้ตามใจชอบเราเลยนะ ว่าเราชอบแบบไหนนะคะ เคสสีชมพู หรือว่าดอกสีชมพูเข้ม หรืออะไรแบบนี้นะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เสร็จลงไปแล้วนะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันจนจบ และอย่าลืมนะคะ เหมือนเดิมเลย ฝากคอมเมนต์ไว้นิดนึงว่าคลิปเป็นยังไงกันบ้างนะ คราวหน้าอยากได้คลิปแบบไหนแนะนำกันเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ